Rex ในภาษาลาตินแปลว่าราชา แล้วมอนสเตอร์ที่มันชื่อว่า King Rex มันต้องแปลเป็นไทยว่าราชาราชาใช่ปะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นโปรเจกต์ของ keyword อยู่นะครับผม ซึ่ง keyword ในวันนี้นะครับก็คือ Rex นั่นเองนะครับ REX นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่ในวงการไดโนเสาร์คุ้นเคยกับพวกไดโนเสาร์อยู่แล้วเนาะพอเห็นคำว่า Rex เนี่ย REX อย่างนี้หลายๆคนก็อาจจะนึกโยงไปยังพวกแบบ T-Rex นะครับผมซึ่ง T-Rex เนี่ยมันก็ย่อมาจาก Tyrannosaurus Rex นั่นแหละครับซึ่งไอ้ Tyranno เนี่ยผมเคยทำเป็นคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับและทีนี้เนี่ยมันยังมีอีกอันนึงที่ผมทำได้ในมอนสเตอร์ตระกูลไดโนเสาร์ด้วยการใช้ keyword ว่าตัว Rex นั่นเองนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันจะมีมอนสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า King Rex 2 หัวนะครับซึ่งก็คือตัวนี้ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นมอนสเตอร์ไดโนเสาร์ธรรมดาธรรมดาเลยครับแต่ว่ามันก็มีการอัปเดตของมันมาแล้วนะครับว่ามันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นมอนสเตอร์ที่เวอร์ชั่นแข็งแกร่งไปกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งใดๆก็ตามแล้วเนี่ยชื่อของพวกมันยังคงเป็น King Rex อยู่นั่นเองครับผมแต่ทีนี้ก็อาจจะเปลี่ยนคำนำหน้าไปเล็กน้อยนะครับซึ่งพอผมไปดูรากศัพท์ของคำว่า Rex เนี่ย Rex มันแปลว่าราชานะครับผมก็คือแบบ Tyrannosaurus อย่างเงี้ยมันเป็นไดโนเสาร์นักล่าผู้แบบอยู่บนจุดสูงๆของห่วงโซ่อาหารเลยใช่ไหมเขาก็เลยใส่คำว่า Rex เข้าไปใน Tyrannosaurus Rex นะครับแล้วก็เรียกเป็น T-Rex เพื่อสื่อถึงว่าเฮ้ยเขาก็เป็นราชาในยุค Cretaceous อะไรพวกนี้ที่มีความเป็นนักล่าชั้นสูงนะครับซึ่ง Rex เนี่ยพอดูรากศัพท์ที่แปลว่าราชาแล้วก็เลยงงว่าไอ้มอนสเตอร์ที่ชื่อ King Rex อย่างเงี้ยนะครับมันก็แปลว่าราชาราชาอย่างนี้เหรอ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็เป็นการแซวชื่อมอนสเตอร์เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งใดๆก็ตามแล้วตั้งใจจะทำเป็นแค่ King Rex ในตอนแรกเนาะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนั้นผมทำคลิป Tyranno ใช่ไหมผมก็หาคำว่า Tyranno ในชื่อการ์ดแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปออกแนว keyword นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ก็เลยเอาเป็นว่าไม่เอา King Rex อย่างเดียวละเอา Rex ไป search ในชื่อของมอนสเตอร์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับแล้วก็ได้เป็นมอนสเตอร์ตัวไหนมาบ้างอย่างเงี้ยก็จะเอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้นะครับซึ่งจำนวนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะด้วยเงื่อนไขเดิมนั่นแหละครับว่าเวลาผมทำคลิปแนว keyword จุดๆๆอะไรบ้างแบบเนี้ยผมจะว่าด้วยเรื่องของการเอามอนสเตอร์ที่อยู่แยกซีรีส์ของมันนะครับซึ่งคำว่าแยกซีรีส์ในที่นี้จำกัดความว่าเอฟเฟกของมันจะต้องไม่มีการพูดถึงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนะครับซึ่งถึงแม้ในคลิปนี้จะมี King Rex ถึง 3 ตัว พวกมันก็ไม่ได้มีการเอาเอฟเฟกมาอ้างถึงกันเลยนะครับผมใช้แค่ชื่ออย่างเดียวเนาะที่มีความเป็น King Rex เท่านั้นครับโดยนอกจาก Monster Rex ที่อยู่ในซีรีส์นี้จะว่าด้วยเรื่องของการเอาติดชื่อ Rex อย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่อ้างอิงกับซีรีส์ใดนะผมยังขอบีบอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเอาเฉพาะมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าไดโนเสาร์ล้วนนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Rex ทั้งหลายนะครับผมจะมีตัวอะไรให้ฟังในคลิปนี้บ้างตัวแรกนะครับผมเปิดมา soft ๆ Baby T-Rex ครับผม Baby T-Rex เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล3พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 700 นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยชื่อ T-Rex ในชื่อของมันน่าจะมาจาก Tyrannosaurus Rex ตามปกติที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าใส่คำว่า Baby เข้าไป มันก็จะดูเป็น Tyrannosaurus Rex ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาเนาะ มันก็เลยจะยังเป็นมอนสเตอร์ที่ยังดูไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งขนาดนั้นอยู่แล้วครับ โดยที่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย text card ของมันก็จะเขียนบรรยายว่ามันเป็นลูกของ Tyrannosaurus ครับ ถึงแม้จะเป็นไดโนเสาร์ระดับลูกก็ตาม มันก็มีความดุร้าย มีความดุดันในการที่จะออกล่าเหยื่ออยู่พอสมควรเลยนะ อ่ะ ก็จบแค่นี้ครับผม เป็นมอนสเตอร์ไดโนเสาร์พลังโจมตี 1,100 จะพูดอะไรเยอะล่ะ ถูกไหม และคราวนี้ก็มาที่มอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผม Rex ครับ Rex เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าไดโนเสาร์เลเวล 4 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,200 นะครับ ชื่อมันเนี่ยก็Rex สมชื่อนะครับผม โดยที่ว่าไอ้ถ้าดูวิธีการเขียนชื่อการ์ดมันนะครับ R E แล้วก็มี colon แล้วก็ EX ใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมันอ่านว่าแค่ Rex เฉยๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นวิธีการเขียนชื่อให้ดูมีกิมมิคในชื่อการ์ดของมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะ โดยที่ว่าเอฟเฟกของมันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นะครับ ไม่ได้อ้างอิงกับซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งขนาดนั้นด้วยเอฟเฟกของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Monster Zone นะครับ ในระหว่าง Damage Step เนี่ยพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 800 point นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือว่าโอเคนะ ในแง่ที่ว่าถ้ามันเจอมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Monster Zone อย่างเงี้ยนะครับ พลังโจมตีเพิ่ม 800 ก็เป็น 2,700 ใช่ไหมเท่ากับว่ามันสามารถต่อสู้กับมอนสเตอร์ได้ค่อนข้างครอบคลุมอยู่เหมือนกันนะครับ ตามมาที่มอนสเตอร์ตัวต่อมานะครับผม Giant Rex ครับ Giant Rex เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล 4 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,200 นะครับ เป็นมอนสเตอร์ไดโนเสาร์ที่ผมก็เห็นมานานนานตั้งแต่สมัยของดูอนิเมะภาค Duel Monster แล้วนะครับ เป็นมอนสเตอร์ที่ก็ดูทรงพลังซะด้วยนะ พลังโจมตีเยอะมาก และทีนี้เอฟเฟกของมันล่ะครับจะว่ายังไงเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยครับผม พลังโจมตีสูงก็ดันเป็นมอนสเตอร์ที่โจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงไม่ได้นะครับ ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้มันถูกรีมูฟออกไปจากเกมเมื่อไหร่ เราจะสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ โดยที่ไอตัวเนี้ยที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้ของมันนะ พลังโจมตีของมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับผม โดยเอา 200 คูณจำนวนมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ที่ถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่ณเวลานั้นครับ เป็นมอนสเตอร์ที่เอาไว้รับการถูกรีมูฟออกจากเกมได้ดีงามมากๆนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกด้วยว่าใครรีมูฟเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีเอฟเฟกที่สามารถรีมูฟได้ เราก็จะสามารถเพิ่มศักยภาพของ Giant Rex นี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวที่ทำให้ผมอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม นั่นก็คือเจ้า King Rex 2 หัวตัวนี้นี่เองครับ King Rex 2 หัวเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล 4 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,200 นะครับ น่าจะเป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกแต่เป็น text card เขียนบรรยายเนาะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีพละกำลังอันมหาศาลในฐานะไดโนเสาร์ที่มี 2 หัว และ 2 หัวของมันนั้นสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างสามัคคีและมีพลังมากๆ ต้องบอกว่าถ้าเป็นมอนสเตอร์ที่มี 2 หัวแนวๆเนี่ยนะครับ เราอาจจะคาดหวังเรื่องเอฟเฟกต์การโจมตี 2 ครั้งได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอยู่นะ ซึ่งตัวของมันก็จะมีเวอร์ชันอัปเกรดเป็นไอตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้คือ King Rex ไดโนเสาร์เศียรคู่ครับผม King Rex ไดโนเสาร์เศียรคู่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล 6 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,200 นะครับโดยอัพเลเวลเฉยๆนะครับแต่ status โดยองค์รวมยังเหมือนเดิมบริบทชื่อของมันคล้ายกับไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับไอตัวเมื่อกี้2หัวไอตัวเนี้ยเศียรคู่นะครับผมง่ายๆทีนี้ในฐานะมอนสเตอร์ตัวนี้ที่มีเอฟเฟกต์แล้วนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะถ้าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยนะซึ่งถือเป็นการประหยัดเวลาที่ดีนะครับผมเพราะว่าไอตัวนี้มันไม่ใช่เลเวล4ที่อัญเชิญได้เลยเนาะถ้าจะอัญเชิญจริงๆจังๆก็อาจจะต้องใช้เครื่องสังเวยหน่อยแต่ด้วยเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็ตัดเรื่องเครื่องสังเวยออกไปได้ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เรียบร้อยแล้วตอนนั้นมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์บน field ของเราเนี่ยมีพลังโจมตีรวมกันเท่าไหร่นะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์1ตัวที่มีพลังโจมตีต่ำกว่าผลรวมนั้นน่ะหลังจากนั้นให้ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้เลยครับซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะนึกภาพว่ามีไอตัวเมื่อกี้เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาแล้วก็มีตัวนี้นะครับผลรวมพลังโจมตีก็ 3,200 อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำลายมอนสเตอร์ระดับสูงได้ง่ายๆ 1 ตัวเลยครับตามมาด้วยตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่าราชาไดโนเสาร์ King Rex ครับผมราชาไดโนเสาร์ King Rex เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล 9 พลังโจมตี 3,200 ป้องกัน 1,200 นะครับโดยที่ผมชอบมากเลยนะครับราชาไดโนเสาร์เนาะ King ก็แปลว่าราชา Rex ก็แปลว่าราชาพร้อมกับชื่อแปลจากภาษาญี่ปุ่นของมันก็แปลว่าราชานะครับดูจากชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นแล้วมีคำว่าราชาถึง 3 อัน 3 ภาษาอยู่ในชื่อการ์ดใบนี้เลยทีเดียวเชียวนะการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันเนาะเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์ตัวนี้โจมตีมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งและทำลายไปได้จากการต่อสู้ใน Battle Phase นั้นมันจะสามารถโจมตีได้อีก 1 ครั้งนะครับการ์ดใบเมื่อกี้เกือบแซวไปแล้วนะว่าเอ๊ะทำไมมีเอฟเฟกต์แล้วทำไมโจมตี 2 ครั้งล่ะซึ่งเอฟเฟกต์แนวๆการโจมตี 2 ครั้งก็มาอยู่ที่ไอตัวนี้นี่เองครับผมโดยที่พลังโจมตีของมันก็โคตรสูงอยู่แล้วนะครับแถมโจมตีได้อีกรอบนึงถ้าทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเงี้ยถือเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีงามดีงามเลยนะและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับก็คือว่าใน turn ที่การ์ดใบเนี้ยไม่ได้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ ไม่ได้ถูกอัญเชิญแบบปกติ ไม่ได้ถูกอัญเชิญแบบ reverse มา turn ละครั้งเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายได้ 1 หรือ 2 ตัวนะแล้วทีนี้ก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปนะครับคืออีคำขึ้นต้นประโยคของเอฟเฟกต์เนี่ยจะทำให้งงนิดนึงนะครับ turn ที่การ์ดใบนี้ไม่ได้ถูกอัญเชิญถูกปะนั่นหมายความว่าใน turn ที่มันอัญเชิญเนี่ยมันโจมตีปกติก่อนแต่หลังจาก turn ที่มันถูกอัญเชิญไปแล้ว turn ละครั้งเราสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ 1 หรือ 2 ตัวเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่ถือว่ามีความโหดอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็น Rex ทั้งหลาย ซึ่งคำว่า Rex เป็นภาษาลาตินแปลว่าราชาอย่างที่บอกไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีมอนสเตอร์บางตัวที่สื่อถึงความเป็นราชา มีความแข็งแกร่งที่มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วผมชอบอีตัวสุดท้ายมากเลยนะครับผมราชาไดโนเสาร์ King Rex นะครับผมมีคำว่าราชาอยู่ในชื่อแบบเกลื่อนกลาดไปเลยทีเดียวเชียวนะซึ่งไอตัวแรกของคลิปนี้เนี่ยไม่น่าจะมีประเด็นเท่าไหร่เนาะเพราะเป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับแต่ว่าตัวอื่นๆอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกที่น่าจะเอาไปเล่นจริงจังได้สำหรับคนที่ชอบมอนสเตอร์แนวๆแบบไดโนเสาร์เลยนะครับใครมีวิธีการเล่นอะไรยังไง มีวิธีการเล่นไหนอยากแชร์อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ